จำปี
อืม
เฮาเจ๊ปรึกษาคักๆแน่ถอน
ปรึกษาอีหยังอีก
เรื่องผัว
ห่วย มันสิแม่นบ่ละบาดนี้ปรึกษาผัดปรึกษาคนบ่เคยมีผัวจักเทื่อ
เออนะเฮาปรึกษาแน่พอได้เป็นยาทางใจ
เอาสันว่ามา
ผัวเจ๊น่ะ มันมีจัด
ฮะแล้วบ่จัด
เออ
เฮ้ยโอ้ยข่อยสิไปรู้นำผัวเจ้าสันติสิจัดบ่จัดมันก็เป็นเรื่องของซุเจ้าสองคน
โอ้ย เจ๊ละเซ็งเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่านเซ็งนกเซ็งฮอดเครื่องบินพุ่นที่อยู่ทางฟ้าตอนนี้
ห่วย สิเซ็งเครื่องบินเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่าน มันก็เป็นเรื่องของซุเจ้าสองคนสิจัดบ่จัดผัวเมียคือบ่คุยกัน
คุยแล้วคุยแล้วจำปีสะกิดกันแล้ว
เออ
อ้อยจังสิกันแล้ว
เออ
ซื่อๆอยู่
โอ้ย แล้วแต่ผัวเจ้ากับเจ้าโลดเด้อ เออข่อยลืม
ลืมเผลอ
ข่อยว่าสิไปซื้อน้ำสไลด์แดงอยู่ศูนย์บุญมาพันดวงให้อีพ่อ
เอาเอาเอาไปไปซื้อเรือฟ้ามาฝากนะเด้อ คนละครึ่ง
ห่วย ศูนย์บุญมาพันดวงนี่เขาสแกนจ่ายบ่น้อบาทนี่เนาะ
มีแม้นแนวนั้นมีแม้นสแกน
เอาคนละครึ่งแบบใดอีก
เอากับคนละครึ่งเฮ้าสองคนคนละครึ่งกับปุก ออกเงินกัน
ออกเงินกันคนละครึ่งกระปุก
เออ
เออเอาไปฟ้าวไปก่อนสัน
เอาเอาเอาเจ๊จังโอนเงินเธอเด้อ
คนละครึ่งวันนี้
สองไอ้น้องนี่จักแม่นคุยกันดีจักแม่นคุยเพลอกันเมิดมือเมิดเวน งามกับมีนี่คือมีเป็นการเป็นงานแบบนี้วะ
ฮะ อย่าบอกด้วยว่าเมียตัวมีผัวใหม่อ่ะ
แมน
เอ้ย
อันเรื่องมีผัวใหม่น่ะบ่มีดอกมันละฮักข่อยแท้
เออ โอ้ยเนาะ แล้วมันแม่นหยังบัดนี่
ข่อยเบิ่งอาการเมียข่อยพักนี่มันเป็นกระวนกระวายเป็นกระฟึดกระฟัดแหมเป็นไห้ๆเว้าหยังก็บ่เข้าหู
อืม แม่นบ่จัดให้เขาบ่เนาะ อันนี้มันเริ่มให้ไปนั่นใส่ยัง
อันที่ให้ไปนั่น
เออ
โอ้ยบ่ได้ผลครับผม
บ่ได้ผลจังใดเดี๋ยวนี้ขนาดเฮาน่ะเม็ดกินเม็ดเดียว
ฮะ วิมันเฮาของไว้กินบ่
เออก็ไว้กินเถอะตัวหรือว่ามึง
ผสมน้ำอาบมาแล้วครับท่าน
ผีบ้าคนเอ้ย ผู้ใดพาไปอาบด้วยนี่วีวันเฮิบเขาไว้กินบ่แม่นไว้อาบ
โอ้
ก็บ่เบิ่งบ่อันคำอธิบายนั่นกับวิธีใส่อยู่น่ะอยู่ข้างกล่องมันหั่นน่ะ
โอ้ยกะคนฟ้าวเนาะกะนำมาโลดแล้ว
พวกของแม่นมันบ่ได้ผลเนาะ
แต่ว่าข่อยก็ว่าบ่น่าสิเป็นนำเรื่องนั้นหรอกพี่
เนี่ย
ข่อยเบิ่งอาการมันแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็น กระฟึดกระฟัดไหมเว้านิดเว้าน้อยก็ส่งให้
ไอ้วะไปหาหมอ
หาลังเทื่อก็ บ่คุยซื่อๆมันก็ถามมันก็ให้อยู่ซื่อๆมันอยากให้ซื่อนี่แหม
นั่นล่ะสมควรไปหาหมอ
หาลังเทื่อก็
แล้วเลยไอ้ว่าน่ะดีที่สุดพามันไปหาหมอเลย
เอาจังซั่นบ่ลูกพี่
เออ
มีจักสามร้อยบ่
เนี่ยย่ากูอีก เออไปไปไปเดี๋ยวสิโอนให้ดอกสแกนใจ
บ่พร้อมเล่บ่
เออบ่พร้อมเพรียงกันมีแต่ว่าจ่ายคนละครึ่งก็ได้
โอ้บ่ คนละครึ่งกับหมอนี่บ่
เออ ไปไปไปพาออกไป
อยู่ไสล่ะพุ่นบ่นั่งเสียงเล็กพุ่นบ่
โอ้ยลูกน้องเอ้ยจะแม่นบ่ได้ใจลูกพี่ให้ จะแม่นมึงโง่คักเนาะ นี่มันเหิบเขาไปกินก็ไว้อาบ อู้ ยากฮอดกูเงินไปหาหมอก็ได้โพดพ่อ
ไอ้บอย
แม่นหยัง
ค่อยกินยาหน่อยได้
เอากินยาแล้วก็พักผ่อนตัว
อืมกินยาเลยได้ปะ
ไปไสเดี๋ยวนี้นะ
กินยาแล้วก็ไปตามหมอสั่งปะ
กลางเว้นแสกๆนี่นะ โอ้ยไอ้ฟันปืนซะก่อน
อืมคุณเอาไว้ก่อนไปฟันทั้งเรื่องปะ
เอาเนาะ
ไปดีๆเรื่องหลักเอาเดี๋ยวนี้ไป
มีบ้านเงินไปล่ะ
ไอ้บอย มื้อนี้มื้อที่ห้าค่อยจัดมา อันนี้ เจ้ากำมัก อันนี้ เจ้ากำมัก
โอ้เจ้าเพีย
พักนี่บำรุงร่างกาย มีแต่แนวเจ้ามักหุ่นมีหอดผักขา
ว้าว
ที่สำคัญ ใบบัวบกแก่ช้ำไหม ไอ้บอยกำมัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แต่ตัวสัญญากับเฮาว่าตัวสิพาเฮาไปกินข้าวนอกบ้านเด้ล่ะ
เอา ฝั่งนั้นเป็นเผลอ
ในบ้าน
มองนี่เด้
นอกบ้าน
เอากันนอกบ้านเหรอเบอร์นี่
กินข้าวนอกบ้าน
เออ ชิมเบิ้งมีแต่แนวมาก
เอาแล้วตัวบ่กินบ่
ค่อยต้องกินยาก่อน เดี๋ยวเด้อ
เอากินป่ะนี่
เดี๋ยวไอ้บอย
ฮะ
กินยาแล้ว ไป
ไปใส่
ไป
ไปใส่
ไปเฮ็ดตามที่หมอสั่งไว้
หมอสั่งว่าหยัง
เอา ก็หมอว่าว่ะ กินยาก่อนอาหารหนึ่งครั้งสี่ห้าวันก็หาย
ฮะ แล้วยาหลังอาหารล่ะ
ก็อีกหนึ่งครั้ง
ไปใส่
ทำตามหมอสั่ง ก่อนและหลังอาหารหนึ่งครั้งสี่ห้าวันก็หาย
บ่ไป
ไปเดี๋ยวจะไม่หายนะไป
ตายไปมานี่
ขอเจริญพร ฮอดสีกะอ่อนแฟนเก่า โดนแล้วบ่ฮู้ข่าว จักแม่นหม่องเก่าบ่นอที่อยู่
ลูกพี่
ว้าย ลูกน้อง <laughs> เป็นจังซี่ ไม่ไม่เห็นหน้าตาซิกเล็ก ยังคนเบิดอะไรแต่อยาก อย่าบอกนะว่ามันกินฟาดโปมากนะ
โอ้ยกะบ่ละ ฝีมือเมียข่อยล้วนๆล่ะนี่
ฝีมือเมียบ่นี่
แม่น
ป๊าดบ่ได้เด้น้องเรื่องแบบนี้มันยอมความบ่ได้ ไอ้ว่านะ ถึงขั้นกับลงไม้ลงมือกันแบบนี้มันต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเอาสิไปไอ้พาไปโรงพัก
โอ้ย บ่ต้องปานนั้นหรอกลูกพี่ ข่อยก็บ่ได้เป็นหยังหลายก็แค่ข่อยบ่มีเหือมีแห้งมาปวดขาปวดเอวอยู่นี่นะ
บ่มีเหือมีแห้ง แล้วมึงเป็นหยัง
โอ้ยเจ้าจำอาทิตย์ก่อนได้บ่
ฮะ
ก็ย้อนเจ้าล่ะซี้โพงให้กระรอกหั่นนะ บอกให้ข่อยพาเมียไปหาหมอ
อืม เออแม่นได้ล่ะเนาะ เอาแล้วมันเป็นหยัง
โอ้ยไปฮอดหมอก็ถามเป็นอะไรมามากไหมครับ
อืม
ข่อยก็อธิบายอาการไป เพิ่นก็จัดยาให้ซะแล้ว
เออก็ธรรมดาแล้วหมอเนาะ
แล้วก็บอกว่ารับประทานครั้งละหนึ่งเม็ด สี่ห้าวันก็หาย
เอากระถือละตัว หมอก็แนะนำถือปานนั้นตัว
เออก็จังสั้นล่ะมาฮอดเฮือนเท่านั้นแหล้ว เมียข่อยก็จับข่อยขึงพืชเลย
อืม
เอาวีวันเฮือไปกินบาดนี้
โอ้ย
นำเอานำเอา สภาพเลยเป็นจังซี่แล้วนี่
สี่ห้าวันก็หาย
เออ เป็นหยังบาดนี้
โอ้ย ปอปอดออบคนเอ้ย หมอเขาพูดถึงว่าทานยาหนึ่งเม็ดหลังอาหาร สี่ห้าวันมันก็สิเศร้า
ฮะ สี่ห้าวันก็เซา
เออ
โอ้ย แสดงว่าเมียข่อยเข้าใจผิดมาตลอดตัวนี้
ว่าจากไหน
มันก็คิดว่า สี่ห้าวันก็หาย เป็นหยังคือบอกบอกว่าสี่หามือกับเศร้า
บ่แปลกดอกเป็นจัง จับครึ่งเบือดอวีมันเฮิบเลยบ่
โอ้ยตายตาย ข่อยสิรอดบ่นี่
เดี๋ยวกูเบิ่งดู กูว่าอยู่คือเหลืองกับเติมสิไป
ลุกกับบ่ได้ลูกพี่เมื่อเช้านี่
เสียน้ำเสียเดี๋ยวกูว่าไปนอนเศร้าเบิ่งอาการก่อน
แรกๆพาข่อยไปหาหมอได้เด้อ
บ่ต้องดอกเดี๋ยวสิเข้าน้ำเกลือบอกหมอมาเข้าน้ำเกลือให้เลย
โอ้ตายตาย
โอ้ยเนาะมึงก็ได้ลูกน้อง
ครับ
ข้างกำแพงว่างทีหนึ่งเด้อ
ว้าย
ตายบ่มึง